สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีไข่ทีมันชาแนลทั่วโลกครับ เช้าวันนี้เราก็มาพบกัน ตามปกตินะครับในวันนี้ก็ อยากจะมาชวนให้พวกเรานะครับ <coughs> ได้มาพูดคุยกัน ชวนพวกเราพูดคุยกันว่า ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนอนิจจัง <laughs> มันบ่แน่ดอกนาย <laughs> มันบ่แน่ดอกนายนะครับ <coughs> สิ่งที่มันมีในวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้มันอาจจะไม่มี วันนี้มันอาจจะเลวร้ายนะครับพรุ่งนี้มันอาจจะดีก็ได้นะครับในทำนองเดียวกันวันนี้ที่ เราอาจจะรุ่งพรุ่งนี้ก็ร่วงได้ นะฉะนั้นมันบ่แน่ดอกนายเนี่ยจึง อยากจะชวนคุยพวกเราบ่อยๆนะเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย นะมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย นะก็ไปเห็นสกู๊ปข่าวนะครับข่าวหนึ่ง ของช่องสื่อใหญ่หลายช่องนะครับที่เขานำมา พูดคุยก็ผมถือว่ามันเป็นอุทาหรณ์ดีนะ นะมันเป็นสิ่งที่ นะพวกผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากนะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังอยู่ในวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่ากำลังมีอนาคตสดใสนะครับ ถ้ามีการหลงพลาดเข้าไปในหลงทางนะครับหลงทาง หลงทางหลงผิดนะ หลงทางหลงผิด เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งนี้เมื่อไหร่แล้วก็ ความสวยงามในชีวิตมันจะอับเฉาทันที ตัวนี้เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากนะครับอันตรายอย่างมากสำหรับการ ของคนในยุคนี้นะครับอันตรายอย่างมากเลย พูดกันตรงๆก็คือเรื่องยาเสพติด เรื่องยาเสพติดทำลายอนาคตของ ของ คนคนหนึ่ง ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อกันแล้วกัน แต่มันเป็นเรื่องราวที่นำเขาออกมาในสื่อ นะเขาเคยเป็น คนที่มี ต้นตระกูลนะครับที่มีอยู่ในความสุขสบายนะครับหน้าตาสวยนะสดสวยคือคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยครบเลยใครๆก็อยากเป็น นะมีความสวยมีความรวยมีการศึกษาดีมีฐานะความเป็นอยู่สบาย นะ แล้วก็ที่สำคัญ ยังได้มียังมีคู่ครองที่รู้สึกว่ามันจะสองคนเนี่ยเขา มาเจอกันก็สองคนเนี่ยก็มีล้วนมีฐานะความที่ไปที่มานะต้นรากเหง้าเขาดีหมดต้นทุนทางสังคมนะเขาสมบูรณ์หมดเลย นะ เคยโด่งดังนะครับเคยเป็นที่รู้จักในสังคม ในวงการเพื่อนฝูง นะพูดง่ายๆเป็นไอดอลนะ เป็นไอดอลประสบความสำเร็จ นะมากมายเลยเรียนหนังสือก็สูงการศึกษาก็ดีอาชีพก็ดีด้วย นะแต่ทำไมมันพลาดไปได้ พลาดเพราะอะไรครับ พลาดเพราะเรื่องยาเสพติด เผลอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งผัวทั้งเมีย ซึ่งอายุก็ยังไม่มาก นะตอนที่กำลังรุ่งนะครับ ก็ลืมหลง เข้าไปทดลอง ทดลองมันก็หลงมันก็ติดสิครับ นะสิ่งเหล่านี้เรื่องยาเสพติดเนี่ยมันจะเกิดจากอันหนึ่งก็คือความท้าทาย ท้าทายเนี่ยไม่เชื่อว่า อะไรมันถึงมันจะทำให้ เราเสพติดได้ขนาดนี้หรือไม่เชื่อไง ไม่เชื่อแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอันตรายจะมากมายขนาดนั้น ทำให้หญิงชายคู่นี้ซึ่งมีความสมบูรณ์มากนะครับ ทางด้านต้นตระกูลนะได้เปรียบมาก มีความสุขสบายเลยแหละนะครับถ้าไม่หลงเข้าไปตรงนี้ อืมใครๆก็อิจฉานะ ตาสดสวยหล่อดีนะครับผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยอาชีพก็ดี การงานดีอาชีพดีนะรายได้ดี อยู่เย็นเป็นสุขแต่พอเข้าไปสึกเข้ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มันก็หลงทดลองเสร็จแล้วตอนแรกก็ยังไม่ติดมันก็มีความสุขครับ มีความสุขมีสังคมมีกลุ่มคน ที่อยู่ ในเรื่องยาเสพติดเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องยาเสพติดเหมือนกันเนี่ยมันเขาก็มีเขาก็จะมีกลุ่มของเขา แรกๆก็สนุกสนานเพราะว่าต้นเงินยังเหลืออยู่ของเก่ายังเหลืออยู่ นะพอเข้าไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับงานเงินทรัพย์สินที่จะหาอาชีพมันก็จะปิด ปิดในการนะขนขวายเลยในการที่จะหามาเพิ่มไม่มีแล้วครับ นะเห็นแต่ตื่นมาลืมตาขึ้นมามีสติขึ้นมาพอออกจาก หมดฤทธิ์ยามันก็จะโหยหายา หมดฤทธิ์ยามันก็จะโหยหายามันจะไม่คิดถึงเรื่องอื่นเลยเรื่องอนาคตกูไม่สน กูอยู่ในโลกของกูเลยทีเนี้ยนะครับ ยาเสพติดมันจะคุมหมดเลย ทำให้ อนาคตที่เคยรุ่งเรืองนะสถานะที่ในสังคมที่ใครๆก็อิจฉาหน้าตาที่สดสวย มันหายวับไปเลยครับ มันกลับเกิดเหตุตรงกันข้าม ตรงกันข้ามเลยครับ นะสภาพความเป็นอยู่สังคมคนเคยสดสวยเคยใส่ใจในเรื่องสุขภาพหน้าตา นะ ทั้งผัวทั้งเมีย กลับเป็นทาสยาเสพติด นะครอบครัวก็รับไม่ได้ครอบครัวก็อยู่ในครอบครัวก็ไม่ได้เพราะว่าสังคมในครอบครัวเนี่ยเขาก็เป็นคนปกติ แต่ตัวเองเป็นคนอีกโลกหนึ่ง นะพึงเข้าใจเบื้องต้นนะครับเรื่องยาเสพติดพอใครเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอีกโลกหนึ่ง นะสติปัญญาของความเป็นมนุษย์มันจะหายไปเลยครับ มันจะเป็นมันจะหายเลยครับสติปัญญาที่เคยมีสมองที่เคย ร่ำเรียนมาประสบการณ์ดีๆมันจะหายหมดเลยครับ เรื่องคุณธรรมไม่ต้องพูดถึงจะทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่ง สารเสพติดตัวนั้น กลายเป็นคนเร่ร่อนครับ เร่ร่อนคำว่าเร่ร่อนเนี่ยคือไม่มีที่อยู่นะ นะซึ่งสภาพในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยนะหรือทั่วโลกนะ มันจะมีกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งนะครับคนเร่ร่อนมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ น่าถึงนั่นนะคนแก่มาแล้ว ก็จะไปนอนตามที่สาธารณะต่างๆตามใต้สะพานใต้ทางด่วน หรือซอกหลืบมุมตึกที่ไหนก็ได้ โดยไม่ได้ใส่ใจ ที่หลับที่นอน นะขอให้ได้มาซึ่งพอได้เรื่องนี้นะก็เก็บขยะหรือทำอะไรทำได้หมดครับ สติสตังไม่มีไม่ได้สนใจละใครจะว่าไงกูไม่สน นะ เลื่อนลอย มันก็นำสู่การมั่วมั่วสุมในทุกเรื่อง น่าเรื่องการที่เรื่องเพศ นะหรือว่าเรื่องเพศเรื่องอะไรก็ได้ นะกลายเป็นสภาพของคนเนี่ยที่เคยเป็นโอดอนกลับกลายเป็นอะไรครับอนาคตกลับกลายเป็นคนพเนเร่ร่อนกลายไปใช้ลักษณะของ ทำตัวนะขออนุญาต นะพูดให้มันชัดเจนนะไม่ได้ว่าให้ใคร แต่ว่ามันจะกลายเป็นเอานิสัยของนะสัตว์มาใช้คือมั่วได้หมดทุกอย่าง อืมเขาก็ไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ด้วยกัน หลายคน นะผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าก็เขาก็มาหาผมนะผมเจอผมก็เข้าไปทักทักแล้วก็บอกว่าจะนอนกับผมเขาก็มา กินเหล้าเสร็จก็นอนนอนเสร็จแล้วก็แฟนเข้ามาเขาก็ไปกับแฟนต่อ แฟนเขาก็รู้น่าเขาก็ให้สัมภาษณ์เงี้ย มันก็คือลักษณะงี้ก็กลายเป็นเลยครับ อะไรก็ได้นะขอให้ได้เสพขอให้ได้สู่ขอให้ <coughs> ไปวันๆเสียดายไหมครับ เสียดายนะครับมีโอกาสจะได้คืนไหมล่ะครับโอกาสจะคืนนี่ก็ยากครับ หน้าทางผู้สื่อข่าวก็ไปตามเพื่อนเพื่อนก็ได้เห็นข่าวก็ตามมาเพื่อนซี นะพอเขามาคุยเนี่ยเพื่อนซีก็จำมันก็บอกว่าจำได้ เพื่อนไม่รู้จะทำไงเพื่อนก็ช่วยกัน นะ ช่วยกันที่อยากจะเอาไปรักษา เพื่อนแท้คักๆนะคนนี้นะครับ เพื่อนแท้ที่น่ารักและเคารพมากนะได้เพื่อนได้เพื่อนอย่างเงี้ยดีขนาดตกอับขนาดนี้เพื่อนคนนี้ยังมานะ มันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งคือได้เพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนแท้อย่างนี้หายาก นะมีเพื่อนผู้หญิงคนนี้แล้วเขามา เขายังนะเขารอดปลอดภัยเขาอยู่อยู่ในเส้นทางของความสุขอยู่เขายังสงวนรักษาส่วนนี้ได้อยู่ เขาก็อยากให้เพื่อนเนี่ยกลับฟื้นคืนไปได้ไหมนะเขามาคุย นะทั้งองค์กรหน่วยงานของรัฐก็พยายามที่เข้าไปช่วยเขาก็วิ่งหนีนะครับ เขาไม่อยากคุยด้วย นะพอไปถึงโรงพักพอไปอยู่โรงพักก็ได้สงบหน่อยนะความกลัวก็หายไป นะก็รอดูว่าจุดสุดท้ายนะครับว่าเขาจะช่วยได้ไหม นะเพราะว่ายาเสพติดนี่มันจะทำลายสมองนะจากสมองที่เคยมีสติสัมปชัญญะ เคยรู้ดีรู้ชั่วเดี๋ยวนี้มันจะหายไปแล้วที่นี่จะเข้าบำบัดเนี่ย มันจะได้ไหมเราก็รอดูเราใจช่วยนะอยากให้น้องเขาพ้น นะถือว่าช่วงนี้ก็เป็นวิบากกรรมที่น้องไปรับวิบากกรรมมาแล้วนะครับ นะก็คงทำบาปกรรมไว้ในแต่ชาติปางก่อนนะครับพอถึงจังหวะเนี้ยอยู่ดีๆแล้วก็กลับมารับกรรมที่ต่ำสุดอยู่สูง ระดับสูงมากแล้วก็ลงมาอยู่ต่ำๆที่นี่มันจะฟื้นได้ไหมเราก็พยายามเอาใจช่วย นะขอให้หมดกรรมนะสงสารนะครับ นะทราบว่าเวลาเขาถามก็ถามว่าพ่อแม่อยู่ไหนเขาบอกอยู่ต่างประเทศพ่อแม่ตายหมดแล้ว พูดภาษาเป็นภาษาอะไรที่ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ก็ฝากไปไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับพวกเราทุกคน นะ เอฟ ซี ช่องทีไคทีมันชาแนล นะมันบ่แน่ดอกนายนะครับอย่าเผลอนะครับวันนี้คุณรุ่งพรุ่งนี้คุณร่วงได้ นะวันนี้คุณกำลังร่วงอยู่คุณก็มีโอกาสที่จะรุ่งได้ ฉะนั้นอย่าท้อนะครับนะสู้ต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ช่องทีไคทีมันชาแนลนะครับมีความสุขทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ